เอาว่าไงครับประชาชนส่งเสียงดังๆยาวๆให้พวกเขาได้ยินว่าตัดสิทธิ์ได้ยุบพักได้แต่ทำลายความหวังของประชาชนไม่ได้ กเสียงด,งดังดังยาวๆให้เขารู้ว่าความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมมือและครานี้จะไม่เหมือนเดิมพอกันทีกับ14ล้านเสียงที่ไม่มีความหมาย เสียงดังๆยาวๆให้เขาได้ยินว่าความเปลี่ยนแปลงที่ประชาชนต้องการความเปลี่ยนแปลงที่เชื่อถือได้ความเปลี่ยนแปลงที่ประชาชนถวินหามาถึงเ้า จะล,ล้มเล้วกี่ครั้งไม่เป็นไรสำเร็จครั้งนี้ครั้งเดียวพอพอได้แล้วกับความพ่ายแพ้พอได้แล้วกับความอายุติธรรมพอได้แล้วกับประเทศไทยที่อยู่ที่เดิมพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทั้งหลาย ผมยืนต่อหน้าทุกท่านนี้สองปีหลังจากที่โดนตัดสิจยุพรรไปผมเดินทางไปทั่วโลกเจอกับผู้คนมากมายสรุปได้สันส้นๆภายในเวลา15นาทีว่าโลกปรับไทยต้องเปลี่ยนและยังไม่สายเกินไปถ้าเราตั้งรัฐบาลประชาชนที่ประเทศของเราภูมิใจ และโดดเด่นในเวทีโลกครับผมเดินทางไปที่ไหนทุกคนพูดแต่ปัญหามากกว่าศักยภาพพูดถึง problem มากกว่า potential อยากจะรู้เหลือเกินว่าทำไมว่าการตั้งรัฐบาลกับผลการเลือกตั้งมันไม่ตรงกัน เขาต้องการที่อยากจะลกลับมาทำงานในประเทศไทยลงทุนในประเทศไทยแต่เขาบอกว่าประเทศของคุณนะ่ะมันซับซ้อนเกินไป Your country is too complicated อยากจะเชียร์ก็เชียร์ไม่ขึ้นอยากจะกลับมาลงทุนก็ลงทุนไม่ได้มันซับซ้อนเกินไปที่คนทั่วโลกเขาจะเข้าใจ แล้วทำไมในขณะที่ทุกคนต้องการที่จะมาลงทุนในประเทศไทยกลับเจอกับสิ่งที่เต็มอย่างไปด้วยแบบนี้เงินไทยไหลออกเงินนอกไม่ไหลเข้าเงินเท่าเต็มประเทศครับพี่น้องครับพี่น้องทราบหรือไม่ครับเมื่อตอนกลางวันผมไปสัมภาษณ์กับสำนักข่าวต่างประเทศเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นคนป่วยของเอเชีย ในระหว่างช่วงเวลาเดียวกันเวียดนามโต40%ประเทศของเราโตแค่5%กับพี่น้องเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับสองของอาเซียนตอนนี้โตลังท้ายเราจะกลายเป็นประเทศที่แก่ก่อนรวยเพราะอายุเฉลี่ยของประเทศเราอยู่ที่40กว่าสิงคโปร์อยู่ที่140 0กว่าอินโดนีเซียอยู่30กว่าฟิลิปปินส์อยู่ที่25 ปีนี้เป็นปีแรกในรอบ75ปีที่อัตราการเกิดของเราน้อยที่สุดกำลังการผลิตของเราลดลงไป20%ภายในรอบ5ปีแต่มันยังไม่สายเกินไปครับพ่อแม่พี่น้องถ้าวันที่8กุมภาท่านเข้าคูหากาเพื่อเปลี่ยนเลือกหมายเลข46ส่งนายกแทงเข้าทำเนียบรัฐบาล และยังไม่สายเกินไปที่เราจะจะตั้งรัฐบาลที่คนไทยภูมิใจและโดดเด่นในเวทีโลกในเวลาที่ระเบียบโลกคือโลกที่ไร้ระเบียบตะก่อนความชอบธรรมคืออำนาจตอนนี้อำนาจคือความชอบธรรมจำเป็นเหลือเกินครับที่ต้องการรัฐบาลที่มีทั้งความชัดแล้วก็ความพร้อมเข้าไปเปลี่ยนประเทศไทย ให้มันไม่เหมือนเดิมให้นายกแทงเข้าไปทำให้การเมืองดีปากทองดีมีอนาคตสุดท้ายนี้ครับพ่อแม่พี่น้องผมอยากจะขอบคุณเพื่อนๆพ,พ,พักอนาคตใหม่ ที่ยอมจุดไฟในสายลมและเมื่อไฟมันจุดติดแล้วพี่น้องประชาชนจะไม่มีวันยอมให้ไฟนั้นดับใช่ไม่ใช่ใชขอบคุณพักเก้าวไกลเพื่อนๆทุกคนทีมงานอาสาสมัครสมาชิกพี่น้องประชาชนที่ยังให้การสนับสนุนพักประชาชนตลอดมา พ่อก็พ่อก็รักส้มครับ yeah, yeah, yeah. สุดท้ายนี้ <Yeah. S 1> ผมขอพูดถึงคนที่ผมคิดถึงมากที่สุดวันนี้ <Yeah. S 1> ขอสื่อสารไปรยังลูกสาวของผม <Yeah. S 1> พี่พิมพ์ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พ่อตลอดมาแล้วพอจะสู้เพื่อนหนูและคนรุ่นหนูทุกคนต่อไปการประสยัยครั้งนี้คงเป็นการปราศัยครั้งสุดท้ายผมมั่นใจว่า วันที่8กุมภาเราจะได้ชัยชนะและมั่นใจว่าไม่เคยจะชนะเยอะขนาดนี้มาก่อนขอให้พี่น้องประชาชนชะล้อกันอย่างเต็มที่คิดถึงผมบ้างจนกว่าเราจะพบกันใหม่ครับขอบคุณมากครับ